สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคน วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น เราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในหน่วยที่หนึ่ง เรื่องเศษส่วน โดยคุณครูเจริญศรี ชาตรีนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน ซึ่งสามารถทำได้โดยข้อที่หนึ่ง ถ้าในโจทย์มีจำนวนคละ ให้นักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนเสมอ ข้อที่สอง ให้นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วน หรือตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการตัดทอนใช้ตัวเศษตัดกับตัวส่วน ห้ามโดยเด็ดขาด ห้ามใช้ตัวเศษตัดกับตัวเศษ ตัวส่วนตัดกับตัวส่วน เพราะจะตัดกันไม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น จงหาผลลัพธ์ของเศษสองส่วนสามคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ การคูณเศษส่วนทำได้โดยการนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วน นั่นก็คือนำเลขสองกับเลขหนึ่งซึ่งเป็นตัวเศษมาคูณกัน และนำเลขสามกับเลขสี่ซึ่งเป็นตัวส่วนมาคูณกัน ก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษสองส่วนสิบสอง จะเห็นได้ว่าเศษสองส่วนสิบสองยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นเราก็จะหาจำนวนที่หารทั้งเศษและส่วนลงตัว ในที่นี้เราจะใช้เลขสองในการหาร เมื่อเรานำสองหารทั้งเศษและส่วน ก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหก หรืออีกวิธีหนึ่ง นักเรียนอาจจะตัดทอนโจทย์ที่ให้มา ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน จากโจทย์เศษสองส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสี่ นักเรียนจะเห็นได้ว่า สองกับสี่สามารถตัดทอนกันได้ เนื่องจากสองเป็นเศษและสี่เป็นส่วน เมื่อตัดทอนกัน สองตัดทอนกับเลขสี่ก็จะได้สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ดังนั้นก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหก หนึ่ง ได้มาจากการนำตัวเศษคูณกัน นั่นก็คือ หนึ่งคูณหนึ่ง หก ได้มาจากการนำตัวส่วนคูณกัน นั่นก็คือ สามคูณสอง ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งส่วนหก ดังนั้น เศษสองส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่สอง จงหาผลลัพธ์ของ เศษเจ็ดส่วนห้าคูณสาม เศษสิบสามส่วนสิบสี่ จะเห็นได้ว่าจากโจทย์ มีจำนวนค้าอยู่หนึ่งจำนวน นั่นก็คือ สาม สิบสามส่วนสิบสี่ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะนักเรียน ก็จะได้โจทย์ เป็น เศษเจ็ดส่วนห้าคูณด้วยห้าสิบห้าส่วนสิบสี่ จำนวนค้าตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกิน ได้ตรงนี้นะคะ ห้าสิบห้าส่วนสิบสี่ เมื่อเป็นเศษส่วนแล้วทั้งคู่ ดังนั้นเราก็หาได้โดยการนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ นั่นก็คือเลขเจ็ดคูณกับห้าสิบห้า และตัวส่วนคูณกับตัวส่วน นั่นก็คือเลขห้าคูณด้วยเลขสิบสี่ ก็จะได้คำตอบ นะคะ เท่ากับ สามร้อยแปดสิบห้าส่วนเจ็ดสิบ จะเห็นได้ว่า สามร้อยแปดสิบห้าส่วนเจ็ดสิบ ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะนักเรียน ซึ่ง จะเท่ากับ สิบเอ็ดส่วนสอง สิบเอ็ดส่วนสอง มาได้ยังไงคะนักเรียน ก็ได้มาจากการนำ สามสิบห้า หารทั้งเศษและส่วน นั่นเองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น สิบเอ็ดส่วนสอง นั่นเอง หรืออีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือให้นักเรียนตัดทอนนะคะ ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน จะเห็นได้ว่า เจ็ดส่วนห้า คูณ ห้าสิบห้าส่วนสิบสี่ เราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนได้ โดย เจ็ด ตัดกับ สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ห้า ตัดกับ ห้าสิบห้า ได้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า คูณ สิบเอ็ด ได้ ห้าสิบห้า เวลาการตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นักเรียนจะต้องจำไว้นะคะว่าเราสามารถตัดตัวเศษกับตัวส่วนได้ แต่ไม่สามารถตัดตัวส่วนกับตัวส่วนหรือตัวเศษกับตัวเศษได้ เมื่อเราตัดทอนได้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนหนึ่งคูณเศษสิบเอ็ดส่วนสอง ดังนั้นก็นำมาคูณกันโดยนำตัวเศษคูณกันก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดและตัวส่วนคูณกันก็จะได้เท่ากับสอง ดังนั้นก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดส่วนสอง ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนห้าคูณห้าสิบห้าส่วนสิบสี่ก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดส่วนสอง สิบเอ็ดส่วนสองเป็นเศษส่วนเกิน สามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้เท่ากับห้าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัด โดยนักเรียนทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในข้อที่ห้า ข้อที่เก้า และข้อที่สิบสอง แบบฝึกหัดมีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะคะนักเรียน ครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อก่อนนะคะ ครูจะยกตัวอย่างในข้อที่สี่ โจทย์บอกว่าจงหาผลลัพธ์ของเศษสามส่วนแปดคูณด้วยเศษสิบสองส่วนสิบห้า ครูก็เขียนเลยวิธีทำเศษสามส่วนแปดคูณสิบสองส่วนสิบห้า หลักการคูณเศษส่วนทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ นำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน เมื่อนำตัวเศษคูณกันก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะนักเรียน สามสิบหก เมื่อนำตัวส่วนคูณกัน แปดคูณสิบห้า ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเห็นได้ว่าเศษสาม สิบหกส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นเราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการนำตัวเลขมาหารทั้งสองจำนวน นั่นก็คือหารทั้งเศษและส่วน ครูก็จะเอาเลข สิบสอง มาหารทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับ สาม ส่วน สิบ ใช่ไหมคะนักเรียนได้สามส่วนสิบ ซึ่งสามส่วนสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือสามส่วนสิบนั่นเอง หรือนักเรียนจะทำอีกวิธีหนึ่งที่เรียนไป นั่นก็คือก่อนที่จะนำตัวเศษคูณกับเศษส่วนคูณกับส่วน นักเรียนทำโจทย์ให้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำโดยการตัดทอน โจทย์ก่อนใช่ไหมคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ข้อนี้คือสามส่วนแปดคูณสิบสองส่วนสิบห้า จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่สามารถตัดทอนกันได้นั่นก็คือเลขสามกับสิบห้าและแปดกับสิบสอง สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า เอาสองหารแปด สอง สี่ แปด สอง หก สิบสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสี่ คูณหกส่วนห้า จากนั้นก็นำตัวเศษคูณกัน หนึ่งคูณหก นำตัวส่วนคูณกัน สี่คูณห้า ก็จะได้เท่ากับ หก ส่วนยี่สิบ ซึ่งหกส่วนยี่สิบ สามารถนำสองมาหารได้ ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับ สาม ส่วนสิบ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้หรือผลลัพธ์ในข้อนี้ก็จะเท่ากับเศษสามส่วนสิบนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน พอจะทำได้ไหมคะ อ่าให้นักเรียนไปทำนะคะ ในเวลาที่เหลือเนี่ย ให้นักเรียนทำข้อห้า ข้อเก้า และข้อสิบสอง นะคะ ถ้านักเรียนสงสัยให้นักเรียนถามมาในไลน์ส่วนตัวของครูได้นะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน